ครับสวัสดีครับ
อะค่ะ เป็นไงคะกับรางวัลนี้
ครับผมก็ ตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ได้รางวัลเลยครับ ก็รางวัลนี้จริงๆเป็นของพี่เบิร์ดด้วยครับ แต่ว่านัดเป็นตัวแทนมาช่วยรับด้วยก็เป็นรางวัลสาขาตัวละครยอดนิยมนะครับผมจากซีรีส์
อืม อืม
Two Worlds โลกสองใบใจดวงเดียวครับ เอ
อ่า
น้องคราม
เป็นยังไงกับตัวละครคามที่เราใช้เวลาอยู่กับมันมาถึงหนึ่งปีเลย
โอ้ก็เอาจริงเป็นครามเป็นตัวละครที่นัดค่อนข้างผูกพันมากๆนะครับเพราะว่าคือเรามีการใช้เวลาด้วยกันเยอะแล้วก็แบบนัดได้ออกไปผจญภัยธรรมชาติได้ไปเข้าถ้ำอะไรเงี้ยก็เพราะว่าน้องครามด้วย
อืม
มีโอกาสได้ลองทำหลายๆอย่างเนี่ยครับ ก็เป็นผลงานที่สนุกมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่นัดรักมากๆครับซึ่งวันเนี้ยพอได้รางวัลนะก็ดีใจมากๆครับ
อืมเป็นไงพูดถึงแบบ ตอนที่เราอ่านนิยายตอนที่เราได้รับบทคามครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็ตอนแรกตอนที่อ่านมีความแบบกดดันนิดนึงครับเพราะว่าคือครามเขาเป็นตัวละครที่แบบ มันมีความซับซ้อนอะไรมากมายทั้งในเรื่องของการข้ามโลกไปแล้วก็ในเรื่องของ เรื่องราวในชีวิตที่เขาเจอมันเป็นเรื่องหนักๆทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็มีความกดดันว่าจะทำออกมาได้แบบ ตามที่ทุกคนคาดหวังไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่พอได้ถ่ายได้ถ่ายทำจริงๆได้เวิร์กช็อปมันก็เริ่มสนุกเริ่มแบบว่า มันก็กลายเป็นว่าเราสนุกกับการถ่ายทำเลยครับ
อืม
แล้วก็ enjoy กันครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอแบบโลกมันได้สู่สายตาพอทุกคนได้ชมแล้วน้องนัทอยากแบบขอบคุณแฟนๆยังไงบ้างที่แบบว่าให้ความรักกับตัวละครคามของเรา
ครับก็ นัทก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆ ครับ ที่ตั้งแต่แบบว่า Two Worlds on Air ทุกคนก็จะคอยมาแบบเล่นเทรนกันแบบทุกๆอาทิตย์เลย คอยแบบพูดถึงซีรีส์ของเราจนวันนี้ on air จบไปแล้ว แล้วก็ได้รางวัลตัวละครยอดนิยมกลับมาด้วยครับ อยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆ ครับ ที่ช่วยกันโหวตจนได้รางวัลนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีแฟนๆ ก็แบบแย่เลย <laughs> แย่เลยจริงๆ ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
โอเคค่ะ
อืม อุ๊ย ขอบคุณอันนี้ให้ออกสื่อเลยไหมครับ
เออ
<laughs> พี่แม็กไม่อยู่เลยเนี่ย ขอบคุณพี่แม็ก
แต่ว่ามาด้วยนะ
แต่มาด้วยเขาอยู่ในงาน ขอบคุณพี่แม็กนัทก็ โอ้ยคือมันมีเรื่องขอบคุณเยอะครับแต่ก็อยากจะขอบคุณพี่แม็กที่ไม่ว่านัทจะอยู่ไหนพี่แม็กก็จะคอยอยู่ด้วยเสมอแบบว่าไปไหนไปกันอะไรเงี้ยครับแบบลุยไปไหนพี่แม็กก็จะคอยดูแลคอยเป็นพี่คนหนึ่งที่แบบว่า take care เราตลอดครับก็ ไม่ว่าจะ เดินทางไปที่ไหนหรือเราจะต้องทำงานอะไรต่อไปในอนาคตก็เชื่อว่าเราสองคนจะสู้ตายแน่นอนครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
<laughs> ครับ